วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของแม่ตายนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะเข้าสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะ ฮอร์โมนนมสดนะคะแต่จะใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ อย่างละ1ช้อน
แม่ยายหนูอยาก
นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยค่ะ อันนี้ก็1ช้อนเหมือนกัน ไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังสวยเลยนะคะทุกคน อันนี้กำลังแบบ
แม่หมดแล้ว ไม่อยู่ เอาปากเอานะ
โอเค
อยากได้ อยากได้
แม่ก็ดึงหนูก็ดึง คนดึงช่วยกัน หอมมาลูก หอม
ค่ะหนูเปิดน้ำก่อนนะคะโอ้ยกันน้ำใจ
ค่ะไม่ตายกว่า ยังแม่ไม่ใส่น่าจะใส่อันนี้เลย
ดูที่ใส่
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของแม่ตายนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะเข้าสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะ ก็จะเป็น
ได้ค่ะลูกคน ทุกคนดูไหม
อันนี้นะคะก็จะเป็นฮอร์โมนนมสดนะคะฮอร์โมนนมสดนี่
หนูขอใจด้วยได้ไหม
ไม่ถือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ ฮอร์โมนนมสดนะคะ ทุกคนมันก็จะช่วยเรื่องของรากนะคะเร่งรากเร่งให้ต้นไม้เรามันแตกยอดนะคะ แล้วก็เรื่องใบนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยนะคะ ที่ต่ายทำไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเร่งเรื่องการเจริญเติบโตนะคะ การแตกยอดการบำรุงให้ต้นไม้เรามันเขียวนะคะนี่นะคะตัวนี้นะก็จะใช้คู่กันนะคะ2ตัวเลย วันนี้นะคะเป็นวันหยุดค่ะแม่ตายนะคะ ก็เลยพาน้องไปนะคะ เข้าสวนหลังบ้านค่ะ กิจกรรมวันหยุดของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็จะเข้าสวนนะคะ ไอ้น้องไปสวัสดีค่ะทุกคนนั่นยัง
สวัสดีค่ะ
นี่ทุกคนไม่เห็นไอ้นมมาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดินขึ้นมาดีสิลูก
รักงานนะ
อยากนั่งแม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้หนูมาทำอะไรกับแม่
หนู มายกต้นไม้ค่ะ
วันนี้หนูจะมารดน้ำต้นไม้กับแม่ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
ในบัวน้อยหนูอยู่ไหน
พออยู่นี่
นี่ไงบัวน้อย
ใส่น้ำใส่น้ำไปแล้ว
หนูใส่น้ำไปแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้กันเลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวตาขอไปตักเอาน้ำก่อนนะคะ น้ำอยู่ตรงบ่อนี้ค่ะ
โอ้ยเนี่ย
นี่นะคะทุกคน
เนี่ย
นี่นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ แต่จะใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ อย่างละ1ช้อน
แม่ยายหนูจะให้นะ
มาบ้างดิ โอเคแล้วก็คน
มาหาน้ำด้วยยัง
ในฝานะของฝาของแม่อยู่ในฝาของแม่ ปิดไว้ก่อน
ไปหนูจะไปใจหนีกัน
นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยค่ะ อันนี้ก็1ช้อนเหมือนกัน
ขอใจนะ
ให้แม่ใส่ให้หนูไหม โอเค อันนี้ของแม่ก็1ช้อน โอเคแล้วก็คนเดี๋ยวค่อยมาใส่ใหม่ ไปรดน้ำผักกัน
ค่ะ แม่ยกความผัก ตรงนี้จ้าไหมอ่ะ
แป๊บนึงรอแม่ด้วย
โอ
อันนี้ต้นลำไยค่ะนมไป
้
ไหนไหม อันนี้ต้นลำไยนะคะบำรุง ส้มโอค่ะ
แม่หนูห้องเราไปเดียว
ยังไม่ให้ใหม่เดี๋ยวแม่เติมให้ใหม่ นี่นะคะที่เห็นเขียวๆข้างในนะคะ อันนี้เป็นต้นมะละกอค่ะต่ายเพิ่งปลูกไว้ก็เลยใช้ตัวนี้ล้อมไว้นะคะ เพื่อป้องกันไก่เนาะไม่ให้ไก่เขา ไปจิกไปคุ้ยเขี่ยกิน น้ำหมัก1ช้อนค่ะ ใส่อันที่มันมีต้นไม้สิลูก ไปค่ะ อันนี้เป็นตำลึงนะคะ ที่ต่ายปลูกไว้นะกำลังแตกยอดเลยค่ะ ดูสิ นี่ จะมาลดตำลึงด้วยนะคะ เป็นต้นแอปเปิ้ลค่ะ แต่ตั้งใจปลูกไว้ให้น้องปาย อยากจะลองปลูกดู ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็ ไม่ตายนะคะกำลังแตกยอดขึ้นมาแบบดีค่อนข้างที่จะดีเลยแหละค่ะนี่เนาะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะกล้องไม่โฟกัส อ่ะน้องปายรถ รถต้นแอปเปิ้ลบ่ลูก โอ้สวยขนาดนี้เลย น้องปายมันรถพักให้แม่ ไหนไงนะมาให้ดูหน่อยคนรถนี่ โตเร็วๆเด้อตลก โตเร็วๆนะ โอ้ หมดแล้ว หมดได้ยัง ฮะ หมดได้ยังคะ ส่วนอันนี้นะคะทุกคนค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นต้นฝรั่งกิมจูนะคะตอนนั้นที่ต่ายมาห่อไว้ใช่ไหมคะเก็บผลไปกินหมดแล้วนะคะตอนนี้เขาก็กำลังแตก คือเป็นดอกนะคะดอกเขาก็กำลังแตกออกมานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะเอารดไว้นะคะเดี๋ยวก็จะถ้าเป็นผลเล็กๆนะคะเดี๋ยวแต่ก็จะมาห่อใหม่นะคะก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆเนาะโอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวไปรดทางนั้นกัน ที่แม่ทำใหม่นี่กำลังเป็นดอกเลยค่ะทุกคน กำลังเป็นดอกนะคะเดี๋ยวให้ดู เด็กน้อยขี้ดื้อ เปียกแล้วนะเปียกแล้วนะ เห็นไหม กำลังเป็นดอกนะคะเนี่ย กำลังออกดอกออกมาอีกเลยค่ะ แล้วก็จะมีนี่ที่เป็นแล้วแต่ก็ห่อไว้ เนี่ย กำลังเป็นผล เดี๋ยวจะมาลดตรงบริเวณฝั่งนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะที่เป็นคางอันนี้แต่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่เลยนะคะเดี๋ยวจะ ตอนนี้ยังไม่เขียวนะคะเพราะว่าผักมันก็เพิ่งปลูกอ่ะมัน
แม่อยู่ตัดแล้ว
เพิ่งงอกขึ้นมาใช่ไหมคะ เพิ่งงอกขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่ามันมีผักอะไรบ้างนะคะที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ
คุณแม่หนูหยุดแล้ว
จ้าที่เราจะมาปลูกที่เราจะ มาใส่ฮอร์โมนกันนะคะใส่ปุ๋ยน้ำกันค่ะนี่ค่ะตรงค้างผักที่บริเวณข้างหลังที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ไหน ไปเอาใหม่ หมดหรือยัง
ก็ให้แม่แต่งหน้านะ
เดี๋ยวแม่ตักให้แม่ตักให้ นี่ค่ะอันนี้กำลังสวยเลยนะคะทุกคนอันนี้กำลังแบบ
แม่หมดแล้ว
เนี่ยใส่ปลูกใส่ท่อ
คุณแม่หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บหนึ่งนี่นะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็นมาระนะคะมาระที่เราเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหรือว่ามะระผัดไข่นะคะนี่ค่ะตายปลูกไว้ค่ะกำลังแตกยอดเลยค่ะที่ปลูกไว้ก็เพราะว่ากะว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะก็เลยปลูกมะระตัวนี้ไว้นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้น่าเป็นโรคใบไหม้ แต่เพิ่งเอามาลงปลูกนะคะทุกคนตัวนี้เป็น มะเขือเทศค่ะ มีอยู่สองต้นสามต้นนะคะอันนี้ก็ เนี่ยแต่จะปลูกยกใส่ท่อนะคะให้มันสูงขึ้นเพราะว่าตรงบริเวณนี้นะคะ แต่เลี้ยงไก่ไว้ใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องทำแบบนี้เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ จิกนะคะเขาจะได้ไม่ ถ้าปลูกตามพื้นดินนะคะเขาก็จะจิกกินนะคะทุกคนเราก็ต้องทำแบบนี้ เพื่อที่จะยกพื้นให้มันสูงขึ้นเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ คนเห็นยอดเขียวๆกำลัง เลื้อยมาเนี่ยค่ะอันนี้เป็นบวบนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นบวบค่ะอันนี้ก็เป็นมะระค่ะ อันนี้ก็เป็นมะระที่ไต่พาย ตัวเดียวกันมะระจีนค่ะ เนี่ย กำลังแตกยอด นี่ค่ะเห็นไหม อันนี้เป็นพุทรานะคะอันนี้เป็นพุทราสามรสนะคะแต่มาปลูกไว้ไก่เขาก็มาจิกกินเห็นไหมแต่ก็ต้องเอาตัวนี้มัดไว้ เพื่อให้ยอดเนี่ยเขาสูงตอนนี้ก็เห็นไหมคะ กำลังอยากเป็นออกดอกออกผลเลยนะคะขนาดไม่มีใบ มีอยู่2ต้นนะคะอันนั้นพุทรา สามรส อันนี้นะคะอันนี้เป็นพุทรานมสดค่ะตอนนี้ก็ กำลังจะเป็นดอกเป็นผลเหมือนกันเห็นไหมกำลังแตกยอดออกมานะคะ โอเคค่ะเราไปใส่ปุ๋ยกันค่ะนู่นเด็กขี้ดื้อเด็กขี้ดื้อพังของแม่แล้ว ตายแล้วเอาต้นไม้แม่ยังมัน แล้วนะคะทุกคนตรงในส่วนของบริเวณหลังบ้านนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปรดหน้าบ้านกันต่อนะคะตอนเดี๋ยวแต่จะไปรดหน้าบ้านต่อกันค่ะไปค่ะ แล้วก็นี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ผักสวนครัวนะคะบริเวณหน้าบ้านนะคะที่ต่ายปลูกเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีผักอะไรบ้างเนาะนี่นะคะ ตรงบริเวณข้างกำแพงนี่นะคะอันนี้นะคะต้นมะละกอของต่ายนะคะมันเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะใบเหลืองใบเหี่ยวไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวตายแล้วนะคะ ตายแล้วเราก็ปลูกใหม่ได้นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นข่านะคะอันนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะทุกคนเนี่ย นี่กำลังออกดอกค่ะเนี่ย อันนี้เป็นเมล็ดที่มันเหี่ยวไปแล้ว มะเขือม่วงอันนี้ใส่เอาโหระพามาปักไว้นะคะมาเสียบไว้นะคะอันนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นผักชีจีนค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งกำลังสวยเลยค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ส่วนมุมนี้นะคะอันนี้นะคะอันนี้เป็นผักขะแยงค่ะคนอีสานจะรู้ดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักแป้นค่ะ อันนี้นะคะเป็น ผักใบมนนะคะ หรือว่าสะระแหน่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นมะละกอค่ะต้นนี้สวยนะคะแต่เสียดายค่ะทุกคน นี่ค่ะมะละกอตัวผู้ค่ะ โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มนะคะอันนี้ก็เป็น ตรงกะเพรานะคะที่วันนั้นต่ายพาทุกคนมาเก็บนะคะอันนี้ก็ พริกค่ะพริกพริกพริกหมดเลยตะไคร้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรด เอาน้ำหมักนะคะไปรดผักกันเลยเนาะไปค่ะ งานสวนเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูข้าวนะคะ ทุกคนข้าวอยู่ตรงที่ทุ่งนาหน้าบ้านต่ายนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังออกรวงนะคะ อีกสักพักนะคะ ทุกคนก็คงจะเหลืองเต็มทุ่งเลยค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้าวถึงแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะอุ้ยอันนี้เป็นข้าวนาดำนะคะ เนี่ย เขียวนะคะนู่นค่ะมีแต่รวงใหญ่ๆ หนูไม่ต้องมากับแม่นะ จ้า ใช่ โอเคนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เราเจอกันใหม่โอหน้านะคะไหนน้องไป ลาบอกทุกคน
เจอนะจ๊ะขอลาไปก่อนกดแจ้งพอกันไหนอียาเยอะจ้า
พบกันใหม่กับอีหลาคลิปหน้าเด้อจ้า
จ้า
ฝากทุกคน
ฝากทุกคนจบแก้จบกันไปลองไปด้วยอ่ะ หาบ๊ายบาย
กดกระดิ่งให้น้องไปด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ พออีหลาไม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ